โอ้ นี่ สวัสดีครับ ลุงมา ไลฟ์สดดูวันนี้นะ นกกระแตแต้แว้ดเนี่ย มันทำอะไรอยู่กลางแดด ลุงว่ามันนอนกกไข่ ใช่ไหม มีใครเห็นมัน เนี่ยมันนอนกกไข่อยู่กลางแดดเนี่ย กลางทุ่งนาเนี่ย ลุงก็สังเกตมาหลายวันแล้ว สังเกตมันมาหลายวันแล้วนะไอ้แต้แวดตัวเนี้ย เนี่ยมันนอนอยู่อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอมี นกมี ใครมาเข้าใกล้มันจะ ร้องไล่ออกไปเลย ลุงก็ดึงซูมมาให้ใกล้ๆชัด นี่ลุงอยู่นั่งอยู่บนบ้านนะเนี่ย จังหวะมันได้พอดี ถ้าขยับ ไปอีกหน่อยหนึ่งมันจะไม่ได้ ปรับแสงกัน ใครรู้จักไหมครับ นกกระแตแต้แว้ด เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย โอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหม ลุงก็ลองเทคนิคใหม่นะเนี่ย <laughs> ใช้กล้องแล้วก็ผ่าน ไลฟ์สดจากกล้องตัวใหญ่ผ่าน ออกที่โทรศัพท์ มือถือ เนี่ยมันนอนนานแล้วนะครับ ไอ้นกตัวเนี้ย กระแตแต้แว้ด ลุงก็จับพิรุธดูมันมานานแล้ว ใครที่เข้ามาชมแล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ลุงก็ไม่รู้เสียงใช้ได้ไหม เสียงดีไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยลองตอบ ลุงไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า ให้ดูครับ มันเป็นธรรมชาติของนกนะหรือว่ามันป่วยหรือมันรังของมัน <laughs> ลุงไม่รู้ครับ นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกว่า มันนอนอยู่เนี่ยมาเพิ่งเห็นวันนี้นะ มันนอนอยู่กลางทุ่งนาในเขตหลังบ้านลุงเนี่ย เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย ในทุ่งนาหลังบ้านลุงเนี่ย เดี๋ยว ตอนรดน้ำตอนเย็น ลุงก็จะย่องไปดูหน่อย นะ ก็คิดว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นนะครับ คือจะว่ามันป่วยลุงก็ว่าไม่ใช่ เพราะก็เห็นมันเดินได้นะมันเดินดูได้ เหมือนมันกกไข่นะ เหมือนมันกกไข่มันอยู่ ลุงก็อยากจะตั้งกล้อง แต่ลุงยังตั้งกล้องก่อนนะ จะได้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ดึงซูมไกลเหมือนกัน บังใช่ไหมโอ้โหบังมิดเลย ไม่ได้เลย ใครรู้นิสัยธรรมชาติของนกพันธุ์นี้บ้างครับมีไหม มีใครรู้ไหมครับ นกกระแตแต้แว้ด เขามีนิสัยยังไง นะ เนี่ยเขานอนอยู่เนี่ย แดดร้อนด้วยนะเนี่ย แดดร้อนมากเลยแต่เขาก็ยังนอนอยู่เนี่ยแต่ยังโชคดีมีลมพัด พอที่จะช่วยเขา คงจะเป็นรังนก มันทำรังอยู่บนพื้นดินนะครับนกกระแตแต้แว้ดเนี่ย เขาจะทำรังอยู่บนพื้นดิน ปกติมันต้องมีหญ้ามี กอหญ้ากอพงนะแต่อันนี้มันโล่งๆ เดี๋ยวเย็นๆนะครับเดี๋ยวเย็นๆลุงจะไป ส่องดูอีกทีหนึ่งแต่เขาจะหวงรังเขาหรือเปล่า หรือมิเช่นนั้นก็ ไปทำร่มให้เขาหน่อย สงสารเขาครับนะ ร้อนนั่นน่ะ เดี๋ยวต้องหาทางครับ ไปทำร่ม เอาไม้ไปขุดหลุม ไม่รู้ครับ ไปทำแล้วมันจะ <laughs> หนีหรือเปล่าไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้ เป็นธรรมชาติของนกเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวเย็นๆลุงจะ ไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าธรรมชาติของนกที่มันกกไข่ น่าจะใช่นะ น่าจะออกไข่นะครับ ออกไข่อยู่ นะ เดี๋ยวลองติดตามดูพฤติกรรมนะครับ ลุงจะ ไลฟ์สดให้ดู วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นเรียกว่า EP 1 เลยที่เราได้เห็น นะครับ นี่เขาอยู่ทุ่งนานะครับ อยู่ทุ่งนา ตรง ในเขตบ้านของลุงเลย เนี่ยลุงนั่งอยู่บน ที่ขอบหน้าต่างบ้านเนี่ย ที่ลุงนั่งทำงานเนี่ย แงะลงไปมองเห็น เอ๊ะ เขาทำไมเป็น นอนอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไหน ก็สงสัยอยู่ ก็น่าจะเป็นหลังเขาละ นะครับ เพราะว่าเนี่ยดูทุ่งนาที่เนี่ย เห็นไหม เขาอยู่ คือเขาคิดว่าเขาคงปลอดภัยอะนะ เขาปลอดภัยเขาก็อยู่ได้ นะ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ นกกระแตแต้แว้ด ตัวนี้นะครับนะ เขาแงะซ้ายแงะขวาแล้ว ลุกแล้วครับ ลุกแล้ว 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 มีอะไรเปล่า โอ้ น่าจะกกไข่นะ น่าจะกกไข่ครับ เราได้ชมแล้วนะ ได้ชม โอ้โห ไปเข้าใกล้ไม่ได้ครับ นี่ห่าง ประมาณ 50 ไปประมาณ 30 เมตรนะครับนะ ประมาณ 30 เมตร เนี่ยห่างกันนะ อยู่ห่างๆกัน อยู่ห่างประมาณ 30 เมตรนะครับ มีโชคดีมีลมนะครับ ห่างอยู่กับลุงเนี่ย 30 เมตรประมาณนั้นนะ น่าจะกกไข่ครับ เมื่อกี้เขาลุกขึ้นมาแล้วเขาเอาปาก เขี่ยเขี่ย เดี๋ยวเราติดตามดูพฤติกรรมกันต่อนะครับนะตอนนี้เราก็ได้ รู้ได้เห็นแค่นี้ละคง ไม่ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวดูลุงจะคอยสังเกตดูถ้าตอนที่เขาออกไปหาน้ำกินนะเดี๋ยวลุงจะย่องไปดู <laughs> ว่าเขาทำอะไร นะว่าเขาทำอะไร กกไข่หรือเปล่า นกกระแตแต้แวดนะครับเวลาเราไปตามทุ่งนา ที่มันจะร้อง บินโฉบร้องแวดแวดแวดเนี่ย เขากำลัง จริงๆนะใครไม่เคยเห็นมั้งครับเนี่ยนกกระแตแต้แวดกกไข่ อยู่ในที่ลุงชาตินะครับก็คงจะคิดแล้วเราว่าปลอดภัยแล้ว เนี่ยเห็นไหมที่ลุงชาติอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมทุ่งนานะ แต่สงสารเขาอีตอน เนี่ยมันมีแดดอีตอนเช้าไม่เป็นไรครับตอนเช้าได้ร่มเงาของต้นไม้แต่ตอนบ่ายนี่สิ เนี่ยตอนบ่ายที่มันไม่มีร่มเงาไม้นี่แหละเนี่ยนะที่ลุงจะต้องช่วยเขาละ ต้องไปหาหนทางช่วยเขาหน่อย ตอนนี้ลมพัดแรงแล้ว เป็นภาพธรรมชาติ เราคงได้เห็นกันอีกหลายคลิปนะครับนกตัวนี้กกไข่อยู่อาจจะเห็นลูกน้อยเขาด้วย แต่ภาวนาไว้กลางคืนมันจะมีพังพร นะมีสัตว์ล่า สัตว์นักล่าจะมีพังพรแล้วก็มีงูพวกงูเหลือมงูเห่างูสิงเนี่ย กลัวจะมากินไข่นกทั้งหมดก่อนหรือไม่ก็พวกหนูหนูนาหนูพุกหนูแผงตัวใหญ่ๆนะแต่ที่ลุงเห็นในนาลุงมีพังพรอยู่ด้วย นี่แหละกลัวที่สุดแหละว่าเดี๋ยวพังพรจะมาเล่นงานเอาซะ ก็เอาใจช่วยครับขอให้เจ้านกน้อย แม่นกตัวนี้ออกลูกฟักลูกเป็นตัว เดี๋ยวเราติดตาม ช่วงคลิปต่อไปช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเย็นๆลุงจะไลฟ์สดให้ดูอีกที เดี๋ยวลุงจะ ไลฟ์สดให้ดูไปตลอดนะ ถ้าลุงว่างลุงจะไลฟ์สดให้ดู นะ ว่าชีวิตของแม่นกตัวนี้จะได้ลูกส่วนมากที่ลุงเห็นนะจะมีลูกอยู่แค่ตัวเดียวตัวหรือสองตัวแล้วก็ไม่ค่อยรอด พอเช้ามาหมดแหละมันมีสัตว์นักล่ายามค่ำคืนไอ้พวกพังพรอีเห็น ไม่รู้มาจากไหนหรือไม่ก็งู นะงูนั่นแน่นอนเลยครับงู ก็ขอให้เขาปลอดภัยนะครับ กระแตแต้แว้ด แม่นกน้อย นะกำลังฟักไข่ นะครับในที่ของนักบุญลุงชาติ นั่นแน่รอดปลอดภัยครับ บุญรักษา เทวดาคุ้มครองเจ้าที่ปกป้อง โชคดีครับทุกคนครับนะรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับ นกกระแตแต้แว้ด คลิปนี้สัตว์โลกผู้น่ารัก ดูต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลุงจะไลฟ์สดมาให้ดูตลอดนะครับ โชคดีครับขอบคุณมากทุกคน เนี่ยเขาระวังภัยนะเขาระวังภัยเขาอดไม่ได้นะดูนะดูเห็นนะเห็นนะ นั่นนะร้อนนั่นน่ะ <laughs> เอาโอเคครับ ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเย็นๆดูมาอีกทีอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงจะรายงานให้ดูนะมีช่วงเช้ากลางวันแล้วเย็น3ช่วงนะครับนะแล้วแต่เป็นช่วงไหน แต่ตอนนี้ลุงเพิ่งติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ลุงไลฟ์จากกล้องใหญ่นะครับกล้อง Panasonic Lumix G9 แล้วก็ผ่านเข้าโทรศัพท์มือถือ นะไลฟ์สดจากกล้องตัวใหญ่ นี่กว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ พอดีเลยได้ชมเลยถ้าอาศัยมือถืออย่างเดียวซูมไม่ได้ขนาดนี้แล้วครับไม่ชัด นะโอเคเดี๋ยวตอนเย็นดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับ